ได้นะครับแต่ว่าถ้าชมในทางแฟนเพจ Facebook นะครับหรือ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันนะครับวันนี้นะครับ อีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับช่างทูนวินเทจนะครับ ก็นะครับหลังจากที่ คลิปที่มันผ่านมานะครับเราได้ออกไปรีวิวนะครับ สถานที่นะครับอู่ซ่อมรถบรรทุกนะครับ แต่คลิปนี้เราก็กลับเข้ามาสู่หน้างานนะครับหรือว่าในภายใน shop ของเรา นะครับกับงานซ่อมเครื่องมือช่าง ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ใน TikTok นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีงานทางด้านตู้เชื่อมนะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็วางอยู่บน hand lift นะครับจาก ที่เราทำคลิปนะครับเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงิน 1,000 บาทที่เราต่อยอดจนมาถึง hand lift ตัวนี้แล้วนะครับผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับ EP 3 ก็เลยยังไม่เกิดแต่ระหว่างนั้นนะครับเราก็ ระหว่างที่รอขายได้นะครับก็เราก็ต้องไปทำอาชีพอย่างอื่นนะครับหรือว่า เพื่อนๆมีอาชีพอยู่แล้วนะครับเราอยากจะมีอาชีพเสริมทำนะครับก็ ไปหาจับของซื้อของมือสองนะครับแล้วก็มาโพสต์ขายตาม market อย่างที่ผมทำก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เรามีรายได้เสริมนะครับกลับมานะครับกับหน้างานเรานะครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ ด้านงานซ่อมตู้เชื่อมนะครับตัวนี้เป็นรุ่น250นะครับ TIG นะครับ ซึ่งเขามีทั้งระบบ TIG แล้วก็ MMA นะครับแล้วก็หน้าตู้ก็จะมีนะครับ เขาเรียก flow แก๊สนะครับ flow แก๊สก็คือนะครับหน่วงเวลาแก๊สนะครับออกเร็วออกช้าก็แล้วแต่หน้างานของเราครับเรานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นใน 4T 2T ก็คือ 2T ก็คือนะครับต่อตัดต่อตัดนะครับเรากด T ก็ต่อตัด 4T ก็คือนะครับเรากดทีเดียวเขาอาร์กอนก็จะต่อตลอดนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้2ระบบครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขามีอาการอะไรนะครับลูกค้าถึงส่งมาซ่อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดนะครับเนาะเราไปเปิดพร้อมกันตู้มานะครับก็ เราสังเกตด้วยตาเปล่าก็พบ ภาพความเสียหาย ก็คือซ็อกเก็ตนะครับที่มาจาก ไดโอด bridge นะครับละลาย นะครับละลาย แบบนี้เราก็ต้องถอดนะครับบอร์ด supply นะครับตัวนี้ ออกมาดูนะครับออกมาเช็คว่ามีอะไรเสียหายร่วมด้วยหรือเปล่านะครับเนาะจากการนี้ต้องเช็คไดโอด bridge ด้วยนะครับไดโอด bridge นะครับ คือตัวนี้นะครับตัวใต้ sink นะครับ เอาละนะครับเราพบความเสียหายแล้วก็เดี๋ยวเรามาถอดบอร์ด supply นะครับแล้วก็มาไล่เช็คกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้เขาก็จะมีบอร์ดอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งบอร์ดนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปไล่ดูว่าเขา ทำหน้าที่อะไรนะครับจ่ายไฟไปไหนบ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับในระบบอาร์กอนเขาก็ใช้ไฟแบกนะครับใช้ไฟแบก ก็จะกระโดดแรงหน่อยนะครับเนาะไฟอาร์คไฟสูง ครับ ที่ทำให้ไปสร้างระบบอาร์กอนก็จะแรงมากนะครับเนาะ สำหรับคนที่ชอบใช้ในกระแสอาร์กอนแรงๆก็ เป็นระบบไฟแบกนี่ก็จะแรงกว่าหม้อแปลงปกตินิดนึงนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเราไปถอดกันนะครับแล้วก็ไปไล่ดูว่าเขามีอาการเสียอะไรร่วมด้วยนะครับ ครับสำหรับวิธีการถอดซ็อกเก็ตนะครับเรากลัวจำไม่ได้ก็ให้ทำตำหนิไว้นะครับนี่นะครับ เราจะขีดหรือว่าจะเขียนอะไรก็นะครับ ทำตำหนิไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าบางที สายเขาเยอะนะครับเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปแล้วเสียบผิดเสียบถูก งานก็จะเข้าอีกนะครับเนาะไม่ว่ามือสมัครเล่นหรือว่ามืออาชีพนะครับ ผมก็ ใช้สีเมจิกนะครับ สำหรับตัวนี้ดึงไม่ออกเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเราหาใหม่ใส่นะครับ กับสายไดโอดบิดครับเนี่ยนะ ครับได้ออกมาแล้วนะครับก็ อย่างที่เห็นทีแรกนะครับคือมีตัวเนี้ยนะครับซ็อกเก็ตชุดเนี้ยนะครับชุดไดโอดบิด นะครับละลายนะครับก็ดูจากภาพแล้วก็ตัวนี้เหมือน มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้มาไหม้อีกนะครับ เกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเกิดความร้อนนะครับสะสมหรือว่าไดโอดบิดตัวนี้อาจจะช็อต นะครับ ช็อตก็เลยทำให้ สายไฟร้อนนะครับแล้วก็มาละลายถึงซ็อกเก็ตนี้ เดี๋ยวเรามาลองรอยออกนะครับแล้วก็ลองเอาไดโอดบิดออกมาเช็คดูนะครับ ก็สายเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝั่งอันนี้นะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ก็ไอ้ส่วนอื่นที่ยังไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปรื้อไปถอดเขานะครับเนาะ ก็เอาจุดที่เราเห็นนะครับด้วยตาเปล่านะครับว่าเขามีอาการเสียนะครับ ถ้าเราไปรื้อนะครับหรือว่าไปดึงนู่นดึงนี่นะครับนี่ดูนะครับ สายเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ ด้วยระบบ 4T นะครับลงไปข้างล่างนู่นนะครับนี่ สายเยอะนะครับสายเยอะ เดี๋ยวเราดึงออกแล้วก็จะสับสนนะครับก็เอาตัวหลักๆนะครับตัวหลักๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเรา มาแก้ไขตรงนี้กันก่อน นะครับ เดี๋ยวเราลองลอย R ตัวนี้มาดูนะครับเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ไหม้ด้วยนะครับเนาะ บางทีเขาอาจจะ ขาดหรือว่ามี ค่ายืดหรือว่าค่าน้อยกว่าปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลอย R ตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ ครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับเขามี เหลืองตรงกลางด้วยนะครับก็วัดได้151 K โอห์มครับ ลองวัดกันดู นี่นะครับ151 K โอห์มครับก็ไม่เสียนะครับ เราก็ใส่คืนนะครับใส่คืน หรือว่าจะให้ชัวร์นะครับเราก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ นะครับนี่นะครับ ไม่เพี้ยนกันมากนะครับไม่เพี้ยนกันมาก นะครับเราก็เอาไดโอดบิดออกมาก่อนนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ ก่อนอื่นเราก็นะครับมารู้จักไดโอดบิดก่อนนะครับเขาก็จะมีขาบวกนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะครับนี่ ที่เป็นสายสีดำนี่ตัวนี้จะเป็นลบนะครับ แล้วก็สีเหลืองนี่เป็น AC นะครับ ก็ สำหรับไดโอดบิดนี่เขาก็ จะแปลงไฟนะครับ AC ให้เป็น DC นะครับเพื่อเข้าไป เลี้ยงบอร์ด supply นะครับตู้เชื่อม เอาละนะครับเราก็มาตั้งมิเตอร์นะครับที่คูณ10นะครับคูณ10แล้วก็สายสีแดงนะครับแตะไปที่สีแดงเลยนะครับ และสีดำก็แตะไปที่ดำนะครับขึ้นหมด นะครับต้องขึ้นหมดนะครับ แล้วเราก็ย้ายนะครับย้ายสีดำนะครับไปอยู่ที่ดำ แล้วก็แตะแดงแตะแดงนะครับนี่แบบนี้ แบบนี้นะครับขึ้นหมดนะครับ เอาละและตอนนี้เราก็มาสลับนะครับเอาสีดำนะครับมาไว้แดงหรือมาไว้บวกนะครับ ลองวัดดูครับ ลองวัดดูนะครับไม่มีเสียนะครับยังไม่เสียนะครับยังไม่รู้ว่าเสียเปล่านะครับ แล้วก็เอาแดงมาไว้ดำนะครับลองวัดดูสีเส้นเลย สีสายเลย นะครับไม่มีเสียนะครับไดโอดบิดไม่เสียนะครับตัวนี้ ในเมื่อไม่เสียนะครับเราก็ เก็บเขาไว้ใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปใหม่แต่ทีนี้นะครับเรามีใหม่แล้วนะครับผมมีมาใหม่แล้ว อันนี้เราก็มาตรวจเช็คอีกทีนะครับตรวจเช็คอีกที เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ก็เอาแดงไว้แดงนะครับแดงไว้แดง ดำไว้ดำนะครับขึ้นหมด ขึ้นหมดเลย ขึ้นหมดครับ ดำไว้ดำ ครับแดงจิ้มนะครับขึ้นหมดนะครับ แล้วก็สลับนะครับเอาแดงไปไว้ดำแล้วก็จิ้มเลยนะครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นเสีย แล้วก็เอาแดงเอาดำนะครับไปไว้แดง ถ้าไม่ทันก็ค่อยๆดูนะครับนี่ ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแสดงว่าไดโอดบิดเสียนะครับ เอาละนะครับเราได้ไดโอดบิดตัวที่ดีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราประกอบกลับเลยนะครับ จะจบหรือเปล่านะครับหรือว่าจะไปต่อนะครับเดี๋ยวก็เรามาลุ้นกันเอาละประกอบเข้าไปแล้วนะครับก็ก่อนจะเสียบไฟจริงนะครับก็ให้ผ่านตัวนี้ก่อนนะครับผ่านไฟหลอดก่อนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับก็แนะนำนะครับให้ กับงานตู้เชื่อมนะครับให้เวลาเราเสียบ ก่อนที่เราจะซ่อมหรือว่า ซ่อมเสร็จแล้วให้ผ่านชุดนี้ก่อนนะครับผ่านเขาเรียก ตัวป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับตัวนี้นะครับแล้วผมก็ติดตั้งเบรกเกอร์นะครับมีสำหรับ กันช็อตด้วยนะครับถ้าเกิดมีการช็อตเบรกเกอร์ก็จะทิปนะครับนี่ อันนี้นะครับแนะนำให้ไป ทำเอาเก็บไว้ใช้นะครับไว้เช็คมอเตอร์ก็ได้นะครับเช็คสว่านหินเจียนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกับงานตู้เชื่อม นะครับก็ วิธีทำนะครับก็ ไปหาดูเอานะครับใน YouTube นะครับเพราะว่าผมก็ ดูมาจากใน YouTube นะครับแล้วก็เอามาทำไว้นะครับสองชุดนะครับอันนี้สำหรับชุดที่ว่าบางทีเราจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องออกไป นอกสถานที่นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ติดตั้งอยู่ใน ร้านเรานะครับ ก็อันนี้เขามีปลั๊ก power มาแบบนี้นะครับก็ เราก็ถอดออกก่อนนะครับเพื่อความสะดวก เอาเทสนะครับลองเปิดดู ตู้ติดขึ้นมาแวบนึงนะครับเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าไฟดับไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีเสียงดีเลย์ทำงานแล้วนะครับ เสียงดีเลย์ทำงานนะครับแต่ รู้สึกว่าไฟบอกสถานะนะครับเดี๋ยวลอง กดมาที่ระบบธรรมดานะครับไฟหลอดติดลีๆแล้วนะครับ บอกสถานะว่าตู้พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราสับไปที่อาร์กอนก่อนนะครับ เทียบก่อน แล้วลองแย่ดู ได้ยินเสียงอาร์กอนต่อแล้วนะครับ นะครับนี่แบบนี้นะครับอาร์กอนต่อด้วยนะครับแล้วก็ มองที่ไฟหลอดนะครับมีไฟออกด้วยนะครับนี่ เอาละนะครับเดี๋ยวเราไปลองเชื่อมกันนะครับ ก็เอาละนะครับหลังจากที่เรานะครับ ประกอบเข้าไปแล้วเราก็มาลองกันนะครับในระบบนี้ก่อนเลยนะครับเชื่อมไฟฟ้านะครับ เอาละนะครับต่อไปก็เป็นระบบนะครับอาร์กอนนะครับเดี๋ยว ผมอยู่ไกลตู้นะครับเราก็จะใช้ในระบบ 4T เลย 4T นะครับ แล้วก็ปรับไปที่ติ๊กเลยนะครับแล้วผมจะจิ้มไว้เลยนะครับจิ้มทีเดียวเลย จิ้มให้เขาต่อยาวๆไว้เลยนะครับในระบบ 4T แล้วเราก็มาเชื่อมเลย เทสในระบบอาร์กอนนะครับ อันนี้เราอยู่ห่างไกลตู้นะครับก็ใช้ 4T เลยนะครับก็ ไฟในระบบอาร์กอนก็สามารถเชื่อมธูปได้นะครับเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่เรามาแตะอีกทีนะครับเราก็จะหยุด การทำงานนะครับนี่ แต่ถ้าเรากด2ทีก็จะต่อทีนึงนะครับต่อตัดต่อตัด เอาละนะครับก็ เดี๋ยวเรื่องโซลินอยด์เราก็ เอาลมเข้าไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอันจบนะครับต้องบอกว่าเสียไม่เยอะนะครับ เสียไม่เยอะนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มต้นนะครับก็ ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับไฟด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับกล่องตัวนี้นะครับทำไว้นะครับ ก็จะสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ชมแล้วนะครับ และว่ากลัวว่าจะลืมนะครับก็แชร์เก็บไว้นะครับ แชร์ไว้นะครับหรือ ทาง ช่อง YouTube นะครับก็ เข้ามาดูใหม่ได้ครับแต่ว่าถ้าชมในทางแฟนเพจ Facebook นะครับหรือ หน้า Facebook นะครับก็แชร์เก็บไว้นะครับ หรือว่าแชร์สาระดีๆนะครับความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นประสบการณ์นะครับกับงานทางด้านงานซ่อมตู้เชื่อม นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ